นี่นะครับ วันนี้นะครับเรามา unbox กันดีกว่านะครับว่า ในกล่องนี้นะครับ จะสวยขนาดไหน เรามาดูไปพร้อมๆกัน ส่งด่วนถึงไว ไม่ถึงครึ่งวัน นกจากพี่แอปเปิลนะครับ นกสวย นกดี ตัวอ้วนอวบอัน ต้องนกพี่แอปเปิลนะครับ ให้เครดิตซะหน่อย แป๊บนึงนะ แกะยาก โอเค แทนแทนแทน แทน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  ว้าว ให้ตายเถอะ นี่มันนกหรือหมู พระคุณรุนช่อง ตัวที่หนึ่งนะครับ สวยจริง อุ่นๆเลย อันนี้คือน้องพายปากขาว พ่อแม่เลี้ยง ดูนะครับ โอ้โห หัวสวยมาก เหลืองจั๊วะ ตัวปีกก็เหลืองนะครับ ดูนะครับ ขนหางก็เหลือง โอ้ เดี๋ยวดูตัวที่สองนะ ตัวที่สอง โอ้โห ตัวที่สอง อันนี้ไม่อยากจะพูด ใหญ่กว่าตัวแรกอีก แล้วดูหัว อ๋อหอ ใหญ่บะล่ำบะเหลือ บะล่ำบะเหลือนี่นะครับ ตัวน้องสุดท้องนะครับ เงาวะ นี่คือตัวน้องสุดท้องนะ ดูนะ ดูดีครับ ขนาดตัวน้องนะ ยังอ้วนขนาดนี้เลย โอ้โห ตุงตุงโอ้โห ดูตูดนะ พระเจ้าจอร์จ ก็เป็นการ unbox ให้ดูนะครับว่าวันนี้นะครับ เราไป ได้นกอะไรมานะครับ เดี๋ยวถ้ามีนกอะไรสวยๆ หรือ อยากจะแนะนำ ให้เพื่อนๆได้รู้จักนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ บ้าน กันเอง_ฟาร์มนะครับผม พิกัดนะครับ ถ้าอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ก็จะอยู่ที่บางกรวยพระราม 5 แต่ถ้าอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ ก็จะอยู่ที่ราชบุรีจอมบึงนะครับ ช่องทางการติดต่อก็ 087-6984913 นะครับ ขอบคุณมากครับ